นะคะวันนี้นะคะเราก็จะมาประกาศผลกิจกรรมนะคะ ก็เราได้ทำการเลือกไว้มีพี่เค้กพี่แบมพี่บิวแล้วก็นาตาลีนะคะ น้องนาตาลีเรียนอยู่ป.1 นะคะ ก็รางวัลที่เราแจกไปนะคะ ต้องก่อนอื่นนะคะ ต้องขอขอบคุณเพื่อนๆทุกคนมากๆเลยนะคะ ที่แบบ เข้ามาเล่นกิจกรรมด้วยกันนะคะ ก็ นี่นะ เรามาจับกันเลยนะคะ เรามาจับกันเลย มาจับกันเลย มาจับกันเลยอะไรดีกว่า ไม่รู้จะเลือกใบไหนดี ไม่เห็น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 นะไม่เห็นนะ เขย่าก่อนก็ได้ นี่นะคะ จับมาแล้วมาดูกันนะ นาตาลีได้นะคะ ดีใจด้วยนะน้องนาตาลีนะคะ ก็ ดีใจด้วยนะคะ แล้วก็ขอแสดงความยินดีกับ ขอแสดงความเสียใจด้วยนะคะ ที่คนทุกคนนะคะไม่ได้ก็ต้องขออภัยด้วยนะคะ ก็100 subscribe มีกิจกรรมรออยู่นะคะ ก็คลิปนี้ไปแล้วนะ บ๊ายบายค่ะ ฝากกดไลค์กด subscribe กดแชร์ให้เราด้วยนะ คอมเมนต์ด้านล่างคลิปด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมไปรายงานตัวที่ คลิป เอ้ยไม่ใช่ไปรายงานตัวที่ ID Line JANENENOII นะคะ อย่าลืมนะ บ๊ายบาย